คำเตือน การแต่งรถมีความเสี่ยง โปรดอย่าบอกราคาจริงกับเมีย มิฉะนั้นคุณอาจจะหัวแตก สวัสดีครับ พบกับ AKP Custom Wheel นะครับ วันนี้มีอ่า Ford นะครับ Ford Ranger สีส้มนะครับ ที่เขานัดผมไว้ประมาณ สามสี่ วันแล้วว่าจะเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้ก็ให้แม่จีให้เจจีเขาใส่ฝาอยู่นะครับ เช็คความเรียบร้อยต่างๆนะครับแม่จีระวังรถนะก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมลบรถแป๊บหนึ่งนะ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อน ข้างหน้าแม่จีเขาอ่าใส่ฝาครอบอยู่นะครับ ก็ข้างหลังก็เป็นนี่นะครับ เป็นล้อนะครับ เป็นล้อพาโรดี้นะครับ ลายเอ่อลายเหมือนกงจักรนะ ผมก็พูดไม่ถูกว่าลายไหนนะครับ ก็ใส่กับยาง Atlas นะครับ ยาง Atlas นี่นะ เป็นยาง เอ็ม ที นะครับพี่ๆยาง เอ็ม ที สองแปดห้า ห้าสิบห้า ยี่สิบนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะพี่ๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม แค่แต่งซุ้มนะครับ เนี่ยครับ ดอกประมาณนี้นะ ดอกสี่แถวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดอกสี่ก้อนนะ ดอกสี่ก้อนเป็น เอ็ม ที นะครับ แต่ให้ดูข้างหลัง ถามว่ายื่นไหมก็ยื่นนะครับ ยื่นอยู่ประมาณสักผมว่าสักสอง สองนิ้วกว่าๆนี่แหละ สองนิ้วกว่าๆถึงสามนิ้วนะ ตีคร่าวๆนะครับพี่ๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่มด้วยนะ มุมนี้นะครับ มุมนี้นะ โอเค ย้อนแสง ทางนี้ย้อนแสงทางนี้ดีกว่า ร้อนหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คุยกันว่าแบบไม่อยากยกนะครับ เพราะว่ายกก็อาจจะทำให้รถขับขี่ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่เดิมๆดีกว่า เดิมๆผมก็แต่งซุ้มให้นะครับ ตอนนี้แต่งซุ้มให้นี่นะครับ เดิมๆรถเดิมๆนะพี่ๆนะปีกนกยังเงียนๆอยู่เลยนะ คือแบบสภาพแบบเดิมๆเลยไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็แต่งซุ้ม ผมแต่งซุ้มให้นะครับ นี่ พี่ๆดูการแต่งซุ้มนะ มองดูเลยนะครับ ลองดูชัดๆนะครับ นี่นะพี่ๆนะ แต่งซุ้มก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ปาดไล่ปาดเก็บมานะครับ แล้วก็มีปาดตรงบันไดนิดนึงนะครับ แล้วก็เก็บพลาสติกให้เข้ามุมเข้าอะไรนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็นี่นะครับ ปาดตรงคิ้วล้อนะครับ ตรงนี้นะครับ ปาดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เลี้ยวไม่ติดนะครับ เลี้ยวไม่โดนเลย เลี้ยวสบายมากเลยนะครับ ก็ทรงประมาณนี้นะพี่ๆล้อยื่นประมาณสักสองสามนิ้วนะ ย้ำนะครับทรงเดิมนะครับ ไม่ยกนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจล้อยางอเมริกานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ AKP Custom Wheel นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า นะพี่ๆรอๆเลยนะครับชุดนี้จบไปที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะพี่ๆนะ นี่ครับ อ่ะดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผม เช็คความเรียบร้อยแล้วก็จะส่งงานแล้วนะครับ พี่ๆคนไหนที่สนใจก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ แล้วก็ เข้ามาสอบถามได้นะครับ แล้วก็มาดูล้อก่อนได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ มาดูก่อนก็ได้นะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ